สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กับคนโสดสนิทนะคะประจำเดือนมีนาคม เดินทางมาถึงชาวพฤษภกันแล้วนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ โสดสนิทนะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือโสดแล้วก็มีคนในใจแล้ว ส่วนที่2คือโสดแบบไม่มีใครในใจนะคะ เลือกดูตามสถานะตัวเองได้เลยนะ โอเคค่ะ กองแรกเนี่ยจะเป็นตัวตนของคุณพฤษภนะคะ กองที่2ตัวตนคนที่อยู่ในใจของคุณนะ คนที่คุณแอบรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะขึ้นเป็น Justice แต่ว่ากลับหัวนะ ช่วงนี้ตัวคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ balance นะคะ มันเป็นการแอบรักที่ค่อนข้างจะเอียงไปทางใดทางหนึ่งจริงๆอะคือเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะสำหรับคนที่คุณไปแอบชอบ หรือว่าเขาอาจจะยังมีพันธะอยู่ก็ได้นะ มันยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ลงตัว แล้วก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียดนะ Ace of Pentacles นะคะ แต่ว่าขึ้นกลับหัว ก็ช่วงนี้ค่ะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีเรื่องส่วนตัวต้องจัดการเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าความมั่นคงอะไรต่างๆนะคะ เมย์ก็มองว่าคุณอาจจะโฟกัสที่ตัวเองไปด้วย แล้วก็อาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ไปด้วย แต่ว่าคุณจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่ามีเรื่องต้องจัดการเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังจะไม่ได้แบบว่าได้รับความชัดเจนนะคะ มันก็ยังต้องแบบเหมือนเป็นความรักที่แอบรักต่อไปนะคะ นี่ค่ะ judgment ขึ้นมากับหัวตอกย้ำพลังงาน justice กับหัวเลยว่า ช่วงนี้ก็โฟกัสที่ตัวเราเองไปก่อน เพราะว่าเรามีเรื่องมีราวอะไรที่ต้องจัดการเหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ให้เวลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าเมย์มองว่าตัวคุณเองไม่เปลี่ยนใจนะคะ คุณยังมีความรู้สึกที่ดี แล้วก็มีความหมายมั่นปั้นมือกับคนนี้มากว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายของคุณ หรือว่าคนที่คุณแบบอยากจะมอบใจให้เขาและอยากจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะคะ คุณน่ะมาแบบเต็ม 100% แน่นอนกับคนนี้นะค่ะ แล้วตัวเขาเองค่ะ ในเดือนนี้เขาได้ไพ่เด็กถือคทา เรื่องงานก็เด่นนะคะ มี passion เขาเองก็อาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า ความมั่นคงของเขาเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวของคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่7ถ้วยที่กลับหัว อย่างไรก็ตามเขาเนี่ยมีช้อยเยอะนะคะ เพราะว่ามีเสน่ห์ แต่เมย์มองว่าเขายังไม่ได้เลือกใครเลยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้แบบเจอคนที่ถูกใจเขาจริงๆ หรือเขาอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์ก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เมย์มองว่าเขาไม่ได้แบบใส่ใจเรื่องความรักมากนักนะคะ แล้วก็มี9คทา ตรงนี้อาจจะตอบคำถามได้ว่าทำไมเขาถึงยังไม่ได้เลือกใคร ก็เพราะว่าเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์มาก่อน ก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่มีกำแพงที่สูงมากนะ ถ้าคุณอยากจะพิชิตใจคนคนนี้คุณต้องแบบ ทำตัวเองให้แบบ perfect ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ค่ะ best version นะคะ แล้วก็ต้องเหมือนกับไปสืบดูด้วยว่าเขาเนี่ย เคยมีแผลในใจแบบไหน แล้วเขาชอบคนแบบไหนนะคะ ก็ต้องให้เวลากับเขาหรือว่าต้องใส่ความพยายามมากหน่อยค่ะ เพราะเขามีกำแพงในใจนะคะ บทสรุปค่ะ High Priestess นะ ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆอ่ะที่เรารู้อยู่ในใจว่าเราแอบชอบใครสักคนหนึ่งแต่เราอาจจะยังไม่ได้ไปเปิดตัวกับเขานะ แล้วเราก็อยู่ในที่ของเราได้นะคะ โดยที่ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรนะ อาจจะแบบแอบสืบแอบส่องอยู่ค่ะช่วงนี้ แล้วก็มี6ดาบที่กลับหัวนะ ยังไม่ได้มีการสานต่อนะคะ ยังคงต้องแบบอยู่ในมุมของตัวเองนะ แล้วก็มีมองว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบซีเรียสนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยังเดินหน้าไม่ได้นะคะ แล้วก็มี5ถ้วยนะคะ มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่เคยมีแผลในใจ ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายนี้ เขาเนี่ยยังไม่พร้อมทางจิตใจนะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็เลยต้องใช้เวลานะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็โฟกัสที่ตัวเองไปก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่สถานะคนโสดแบบไม่มีใครในใจนะคะ เดี๋ยวไม่ต้องขออนุญาตสับไพ่สักครู่หนึ่งนะ เพราะว่าเราใช้สำรับเดิมนะคะ มาเริ่มที่ถ่ายสำรับโอ้โหดีนะคะ ได้เป็นคิงถือเหรียญ ช่วงนี้คุณจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ไพ่เหรียญเนี่ยมันหมายถึงชาวธาตุดินอยู่แล้ว ซึ่งก็คือตัวคุณพฤษภนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็เป็นโสดที่แบบมีความสุขกับตัวเองได้นะคะ มาดูค่ะพลังงานนะที่ได้ค่ะ เป็นพลังงานทั่วไปนะ เพราะยังไม่มีคู่กรณีนะคะ Ace of Pentacles กลับหัวนะคะ Judgment กลับหัว แล้วก็มี9ถ้วยคุณโสดและมีความสุขจริงๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะต้องไปแสวงหาความรักความสัมพันธ์อะไรนะคะ แล้วก็ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย ยังไม่ได้พร้อมที่จะไปเลือกใครค่ะ เพราะว่าคุณอยากดูให้นานนะ คุณหวงความโสด เพราะว่าคุณมีดีอยู่แล้วนะ คุณเลือกได้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครจริงๆนะคะ เพราะว่า judgment ยังขึ้นกับหัว Ace of Pentacles ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ที่มี commitment ก็ยังกลับหัว ก็แปลว่าน่าจะยังไม่เข้าตาหรือเปล่า หรือว่าต้องการจะดูให้นานกว่านี้ แต่รับรองว่ามีคนเข้ามาสนใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ไพ่ Oracle นะ มี Honeymoon นะคะ มี Love Yourself First แล้วก็ True Love เนี่ยค่ะ คุณสนใจเรื่องของตัวเองมากกว่าค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้แบบแสวงหาความสัมพันธ์จริงๆ คุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอใครสักคนหนึ่งอ่ะที่น่าสนใจ คนคนนี้เนี่ยมีพลังงานของ True Love ก็คือมีความจริงใจต่อคุณนะคะ มีโอกาสจะเป็นคู่กันได้ ดังนั้นในช่วง 1-3 เดือนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอใครระหว่างที่คุณเดินทางเนี่ย คนนั้นอาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ ก็อย่าปิดใจนะคะ มาดูคำแนะนำค่ะ Take action within the next few weeks แล้วก็ ask your angels ในไพ่ขอพรด้วย ถ้ายังไม่เจอคนที่ถูกใจจริงๆนะคะ จักรวาลเนี่ยเปิดโอกาสให้คุณขอพรได้ คุณจะไปขอจากเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรที่คุณนับถือก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ภายในเดือนนี้นะ มีนาคมเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้แบบ มีความรักแบบ romance เหมือนกันนะ มีคนที่เข้ามาจีบคุณ หรือว่าถ้าคุณไปขอพร คุณอาจจะได้เจอใครจากการเดินทางที่เมย์บอกนะคะ Take action นะจักรวาลบอกว่าเปิดใจนะคะ ถ้าชอบ ถ้ารู้สึกเนี่ย ก็ทำตามเสียงหัวใจตัวเองได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคำแนะนำค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ message จากจักรวาลนะคะให้กับคนโสดชาวพฤษภในเดือนมีนาคมนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์จะเลือกให้1ใบนะคะ Distracted นะคะ ช่วงนี้นะคะมันจะมีเรื่องที่มาทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เรื่องของความรักเนาะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะมันเป็นช่วงต้นปีหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานที่คุณอาจจะต้องไปจัดการไปแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณไม่ได้โฟกัสที่ความรักเท่าไหร่แต่ความรักเนี่ยมันจะเดินทางมาหาคุณเองนะต่อให้คุณไม่ได้สนใจก็ตามนะคะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวพฤษภและก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเนาะรับชม ถ้าชอบคำทำนายนี้อยากเคลมพิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นได้สำหรับโสดสนิทเนี่ยเมย์แนะนำเป็นโปร1คำถามนะคะจะได้ถามถึงคนที่จะเข้ามาลักษณะ แล้วก็แบบช่วงเวลาที่จะเข้ามาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แอดไลน์ตามที่เขียนให้ตรงน้องหมีอะค่ะชัยโย _stone พิมพ์ตามได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ